แกะแกะ
สภาพภายในบ้านพักที่
จริง
ผาตั้งณ ยอดดอยอินทนนท์นะครับ
เขาอยากกินมะม่วงมากเลยเขาจะปอกมะม่วงเองด้วย
มีเตาผิงภายในบ้าน ตอนนี้กำลังจัดปาร์ตี้เล็กๆภายในบ้านนะครับ
ปาร์ตี้
ไม่
จุดยังจุดยังจ่อยังอ้อนมีเรามีไฟ
ไฟติดแล้ว
ไม่แล้วจ่อเข้าวิดีโอยัง
อืม
เดี๋ยวอย่าง บอก โชว์ พวกนั้นจะได้อยากมา
อุ้ยอ้วนแล้วอ้วนต้องเอาไปอัพในเฟซบุ๊กด้วยใช่ปะ
อืม
ขึ้นบนไปถ่ายยังไง เขาใส่ถุงเท้าเดินโรงเรียน
ใครใส่คะ เขาไหนหรอ พี่ดาไปไหนอ่ะ นาโต
อะไร
ไปไหนอ่ะ
กำลัง อ่านวิธีเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่
อ้าวอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ตกลงต้องเปิดเป็นไหมเนี่ย อะไร
เขาอยากได้มีดนี่
มีที่นี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี อ้าวลืมแครอท
ตอนนี้กำลังปาร์ตี้เล็กๆในบ้านพัก
จริงบอกไม่ให้
ที่อบอุ่น มีเตาผิงภายใน
สามลูก เราจิ้มเอาไว้มั่ง
เห็นไหมโทษของการติดเฟซอ่ะจะเป็นอย่างนี้จะกินก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนต้องรายงานอยู่ตลอดไม่เข้าใจ
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ
มีอะไรฝากบอกถึงพี่สาไหมครับ
สาขาอร่อยมากเลยค่ะโอกาสหน้ามาด้วยกันนะคะ
อือหือ ที่ไหนอะครับ
ผาตั้งค่ะ
ณที่
ถามด้วยสิอะไรตั้ง <laughs> ชอบถามไม่ใช่หรอ
ก่อน
เวลา
ดอยอินทนนท์นะครับ
เวลาตอบว่าผาตั้งชอบถามว่าอะไรตั้ง
มันเลอะแล้วตัววางดีๆมันเลอะดูดิกระดาษก็ไม่มีเช็ดครับ
อืม ตอนวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
สลัดทูน่าค่ะ
แล้วก็
สุกี้ทะเล เห็นว่า
ซึ่งมี
หมูอยู่ในทะเลมากเลย ซึ่งมีเจี๊ยบเป็นคนปรุงค่ะ ฮะ
ปูเปล่าปู
ปู อ๋อมีปูนึ่งด้วยค่ะแล้วในเตาผิงนั้นก็ยังมีกุ้งย่างอีก
สาบอกเลยถ่ายคู่ก็เห็นชัดๆดิ ปูเผา
จบทริปก่อน
กุ้ง
ภาพบรรยากาศหน้าที่พักที่ดอยอินทนนท์ณผาตั้งนะครับ ตรงนี้เป็นปล่องไฟที่เตาผิงภายในบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นดงต้นเมเปิลนะครับ แต่ช่วงที่มานี่ใบจะเป็นสีเขียวอยู่ ยังไม่กลายเป็นสภาพเป็นสีแดงนะครับ ไปตรงมุมที่เรายืนเมื่อคืนน่ะแบท ไปถ่ายรูปสักสองรูปอ่ะ ตรงนั้นวิวสวย เหนื่อย ไปตรงที่เรามาเมื่อคืนน่ะ
มาพี่เจี๊ยบมานี่เดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ เจี๊ยบ
เขาจะยืนปิดไอ้ถุงขาวๆข้างหลัง
ไม่ปิด เขาจะปิดเราต้องเดินตรงนี้
ปิดยังคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาถ่ายได้ เจอมุมละ